โรงเรียนถนนมิตรภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา นครราชสีมาเขต 4 ตั้งอยู่ตำบลลาดบัวขาว อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โรงเรียนถนนมิตรภาพ ได้เล็งเห็นความสำคัญเรื่องความปลอดภัย ซึ่งโรงเรียนได้ปฏิบัติทั้ง 3 ด้านได้แก่ ด้านอาคารสถานที่ ด้านสุขอนามัย และด้านสังคม ด้านที่ 1 ด้านอาคารสถานที่ โรงเรียนมีนโยบายความปลอดภัยที่เป็นลายลักษณ์อักษร บริเวณหน้าโรงเรียนและอาคารเรียน มีแผนงานดำเนินการด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีงบประมาณดำเนินการที่แสดงให้เห็นได้ชัดเจน โรงเรียนมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการดูแลรับผิดชอบ ด้านความปลอดภัยในสถานศึกษา และมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ประสานงานร่วมมือกับชุมชน มีโครงการหรือการดำเนินการเพื่อรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสถานศึกษา เช่น โครงการโรงเรียนปลอดขยะ โครงการปรับปรุงสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียน กิจกรรมปรับภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน กิจกรรม Big Cleaning Day ทำดีเพื่อพ่อ โดยได้รับความร่วมมือจากชุมชน ร่วมทำความสะอาดโรงเรียนในกิจกรรมดังกล่าว มีการดูแล สำรวจ หรือตรวจสอบความปลอดภัยในสถานศึกษา โดยกำหนดผู้รับผิดชอบ และมีคำสั่งการ มีระบบสวิตช์ตัดวงจรไฟฟ้าอัตโนมัติ เพื่อป้องกันอันตรายจากไฟฟ้ารั่ว มีการตรวจสอบเพื่อปรับปรุงซ่อมแซม ระบบไฟฟ้า รวมถึงมีป้ายให้ความรู้เรื่องการป้องกันไฟดูด ไฟรั่ว ไฟช็อต บนอาคารเรียน และมีการตรวจสอบการใช้งานของถังดับเพลิงเป็นประจำทุกปี โดยในอาคารเรียนจะมีถังดับเพลิงประจำจุดต่างๆ โรงเรียนจัดกิจกรรม การอบรมการป้องกัน การระงับอัคคีภัย และฝึกซ้อมการดับเพลิงชั้นต้นในสถานศึกษา ฝึกซ้อมดับเพลิง และการฝึกซ้อมอพยพหนีไฟในสถานศึกษา โดยเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลลาดบัวขาว โรงเรียนมีมาตรการความปลอดภัยของนักเรียนในสถานศึกษา และมีการจัดสภาพแวดล้อมที่เหมาะสมให้แก่นักเรียน โดยสนามเด็กเล่นมีความปลอดภัย ไม่ชำรุด บริเวณสนามฟุตบอล มีการทำความสะอาดทุกวัน มีการจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมและกระตุ้นจิตสำนึกให้แก่นักเรียน มีมาตรการดูแลเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางโรงเรียนได้ทำป้ายจราจรบริเวณทางเข้าออกและส่งเสริมนักเรียนทำกิจกรรมจราจรน้อย ด้านที่ 2 ด้านสุขอนามัย ทางโรงเรียนได้ดำเนินงานโครงการเสริมสร้างระเบียบวินัยจราจรและประถมพยาบาลเบื้องต้น เพื่อให้นักเรียนสามารถปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ถูกวิธี รู้จักระวังป้องกันตัวเองไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ โรงเรียนมีห้องเก็บอุปกรณ์ทางการเกษตร เช่น จอบ เสียม เครื่องตัดหญ้าที่ปลอดภัย และมีการตรวจสอบอุปกรณ์ป้องกันอันตรายของเครื่องมือ ห้องพยาบาลและอุปกรณ์ในการปฐมพยาบาลเบื้องต้น มีคำสั่งแต่งตั้งครูผู้รับผิดชอบ ดูแลความเรียบร้อย โรงเรียนมีการจัดห้องส้วมแยกชายหญิง และมีอ่างล้างมือหลายจุด เพียงพอต่อจำนวนนักเรียนมีการจัดน้ำดื่มที่สะอาดสำหรับนักเรียนไว้ดื่มก่อนการรับประทานอาหาร และมีที่ล้างมือเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน มีการจัดที่รับประทานอาหารที่พักที่เหมาะสมและถูกสุขลักษณะ เช่นแสงสว่าง การระบายอากาศ จัดทำแผนเผชิญเหตุ รองรับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 19 โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลคลองตะแบก ตรวจความพร้อม มาตรการแผนเผชิญเหตุของโรงเรียน เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเปิดเรียน จัดทำแบบบันทึกข้อมูลสถิติการเจ็บป่วยในสถานศึกษา และการใช้ห้องพยาบาล โดยมีครูอนามัยที่ได้รับมอบหมาย เป็นผู้ให้บริการนักเรียนและบุคลากร มีมาตรการป้องกันและควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า บริเวณหน้าโรงเรียนที่ชัดเจน ด้านที่ 3 ด้านสังคม โรงเรียนได้รับความร่วมมือสนับสนุนจากผู้ปกครอง ชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เทศบาลตำบลลาดบัวขาว ส่งผลให้นักเรียน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง หรือผู้ที่มาติดต่อกับทางโรงเรียนมีความปลอดภัย มีห้องสมุดโรงเรียนเป็นเอกเทศ สื่อการเรียนรู้เป็นหมวดหมู่ สามารถศึกษาค้นคว้าได้อย่างสะดวก และมีหนังสือตำราเกี่ยวกับความปลอดภัย มาตรการเกี่ยวกับการใช้โทรศัพท์มือถือของนักเรียน ให้มีความเหมาะสมกับกิจกรรมการเรียนการสอน เฝ้าระวังการใช้สื่อสังคมออนไลน์ โซเชียลเน็ตเวิร์ก ของนักเรียนให้เหมาะสม เฝ้าระวังและมีมาตรการในการดูแลการล่วงละเมิดทางเพศของนักเรียน โรงเรียนจัดอบรมให้ความรู้แก่นักเรียนด้านคุณธรรม จริยธรรม การแสดงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม การไปจุดเสี่ยงตามลำพัง การไปกับคนแปลกหน้าหรือไม่รู้จัก การถูกล่อลวงลักพา การให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาแก่นักเรียนอย่างเหมาะสมตามระดับชั้น การดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนได้ดำเนินในการส่งเสริมพัฒนา การป้องกันและการแก้ไขปัญหาให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ มีภูมิคุ้มกันทางจิตใจ มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิต และรอดพ้นจากสภาวะวิกฤตต่างๆ ได้อย่างปลอดภัย และสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับผู้ปกครอง จิตอาสาสมัครในการป้องกัน และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติด โดยโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการโรงเรียนปลอดบุหรี่ และได้รับความร่วมมือจากนักเรียน ผู้ปกครองเป็นอย่างดี เฝ้าระวังป้องกันภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ โดยอบรมให้ความรู้นักเรียน เลือกบริโภคข้อมูลข่าวสารที่มีประโยชน์ เหมาะสมกับวัย และปลอดภัยจากอาชญากรรมไซเบอร์ โดยเสริมสร้างความสนใจในการใช้คอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ตอย่างสร้างสรรค์